สวัสดีครับนักเรียนวันนี้กลับมาพบกับครูปิ้นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับครูปิ้นจะมาสอนเรื่องของมุมภายนอกบนเส้นตัดข้างเดียวกัน อ่านักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่าเรื่องนี้ชื่อจะคล้ายกับเรื่องอะไรครับ ใช่แล้วครับจะคล้ายกับเรื่องของมุมภายในนะครับ บนเส้นตัดข้างเดียวกันนั่นเอง เนื้อหาสองเนื้อหานี้นะครับมีความคล้ายคลึงกันอยู่อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องของมุมภายนอก บนเส้นตัดข้างเดียวกันเดี๋ยวครูจะไปขอทบทวนเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ที่เกี่ยวกับมุมที่เกิดจากเส้นตัดนะครับ มีมุมชนิดใดบ้างนะครับ เพื่อที่เราจะได้เป็นการทบทวนเนื้อหาไปในตัวนะครับ อ่าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โดยในส่วนของตัวแรกนะครับ ที่วันนี้ครูจะมาทบทวนก็คือตัวของมุมแย้ง โดยลักษณะของมุมแย้งนะครับ เป็นอย่างไรนักเรียนจำได้หรือไม่ครับ ลักษณะของมุมแย้งนะครับ จะเป็นรูปคล้ายๆตัว Z อ่า เห็นไหมครับ ถ้าเป็นแนวตั้งก็เป็นตัว N แค่นั้นเองครับ ให้นักเรียนเนี่ยมองรูปให้ออกเป็นรูปนะครับ เหมือนตัว Z หรือตัว N เนี่ยนักเรียนจะเห็นมุมมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้ามองจากโจทย์ที่ครูกำหนดมาให้เนี่ยตัว Z ตัวตัวไหนครับ อาจจะมองเป็นตัวนี้นะครับ อ่า อ่า เห็นไหมครับ จะเป็น เป็น Z ในอีกรูปแบบหนึ่งอาจจะเป็นคล้ายๆตัว N อ่า นักเรียนลองมองดูนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมุมที่เกิดมุมแย้งจะเป็นเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่นั่นเองนะครับ ลักษณะแบบนี้ อ่า เพราะนั้นเนี่ยเราเวลาเราตอบเราตอบไงครับ เราก็ตอบเป็นมุมแย้งคือมุมเบอร์หนึ่งกับมุมเบอร์สี่นะครับ ส่วนยังเหลืออีกหนึ่งคู่นะครับ เพราะนั้นอีกหนึ่งคู่คือเบอร์ไหนก็จะเป็นเบอร์สองกับเบอร์สามของเรานั่นเองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะเขียนไปครับเป็นมุมเบอร์สองและมุมเบอร์สามเห็นไหมครับ เนื้อหาเนี่ยเราเรียนไปแล้วนะครับ เรายังคงเอามาทบทวนเอามาใช้ได้อีกนะครับ เพราะว่าตัวของมุมแย้งเนี่ยมันไว้ใช้สำหรับในการพิจารณาวิเคราะห์นะครับ ว่าเส้นตรงสองเส้นเนี่ยเป็นเส้นขนานกันหรือไม่อ่าลำดับถัดมานะครับ อันนี้คือเป็นเพียงแค่การพิจารณานะครับ ดูรูปลักษณ์ และเดี๋ยวเรื่องคุณสมบัติเรามาว่ากันต่ออีกทีนะครับ มาดูตัวที่สองนะครับ ก็คือตัวของมุมภายในนะครับ บนเส้นตัดข้างเดียวกันอ่านักเรียนจะเห็นนะครับ มุมภายในบนเส้นตัดข้างเดียวกันเนี่ยชื่อยาวนิดนึง แต่อย่างที่บอกครับมีประโยชน์นะครับ เราต้องมาใช้ต่อ โดย ตัวของมุมภายในเราใช้ครบนะครับ มุมภายใน เพราะฉะนั้นมุมที่เกิดจากข้างในนะครับ เมื่อเส้นตัดหนึ่งเส้นตัดผ่าน เส้นตรงสองเส้นนะครับทำให้เกิดเป็นมุมภายใน บริเวณตรงไหนคือภายในครับ ก็คือภายในเส้นตรงสองเส้นนั่นเองนะครับ คือบริเวณตรงนี้ อันนี้คือมุมภายในนะครับ แล้วด้านข้างนี้ล่ะ คืออะไรครับ ด้านข้างนี้คือมุมภายนอกนะครับอ่าที่เรากำลังจะเรียนในถัดไป เพราะนั้นตรงนี้ครูขอทบทวนมุมภายในก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณภายนอกนั่นเองนะครับ อ่ามีสองข้างนะครับ ส่วน มุมภายในมีเบอร์อะไรบ้างครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เช่นเดียวกัน แต่ลักษณะการอ่านอ่านอย่างไรครับอย่างที่ครูบอกชื่อเต็มของมุมภายในของเขาคือมุมภายใน บนเส้นตัดข้างเดียวกัน เพราะฉะนั้นบนเส้นตัดข้างเดียวกัน เราจะสังเกตเห็นครับ ว่า มุมภายในตอนนี้เราเจอแล้วนะครับคือเบอร์หนึ่ง สอง สามและสี่ แต่พอครูมาพิจารณาคำว่า บนเส้นตัด ข้างเดียวกัน แสดงว่าดูไงครับเราก็ไปพิจารณาดูต่อตอนนี้เราได้เบอร์มุมแล้วถูกไหมเรามาดูต่อครับในส่วนของตัวเส้นตัดตัวนี้นั่นเอง โดยเส้นตัดเนี่ยให้เรามองแบบนี้ครับเส้นตัดข้างเดียวกันสมมติครูแบ่งฝั่งนะครับขีดตรงกลางตรงนี้แบ่งฝั่งคืออะไรครูก็ดูครับเฉพาะฝั่งหนึ่งสมมุติตรงนี้เป็นข้างบนข้างล่างครูก็ดูเป็นข้างบนข้างล่างครับก็คือตัวนี้ ก็จะเป็นมุมเบอร์ สองและมุมเบอร์สี่ อันนี้คือมุมภายในบนเส้นตัดข้างเดียวกันตามหัวข้อเลยครับส่วนอีกคู่หนึ่งคือเบอร์ หนึ่งและเบอร์ สามนะครับเราก็เขียนครับเป็นเบอร์หนึ่งและเบอร์สามถ้าหากว่าเป็นรูปนักเรียนจะเห็นนะครับเป็นรูปประมาณนี้ อันนี้คือมุมเบอร์สี่นะครับครับและมุมเบอร์สอง ส่วนอีกมุมหนึ่งที่อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับเห็นไหม เบอร์หนึ่งกับเบอร์ สาม นักเรียนจะสังเกตเห็นนะครับบริเวณเส้นครูวงกลมไว้เนี่ยอันนี้คือเส้นตัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองเป็นรูปลักษณ์แบบนี้มันจะง่ายขึ้นเยอะอ่าอยู่ฝั่งเดียวกันของเส้นตัด โอเคนะครับในเมื่อนักเรียนได้ถึงสองเรื่องแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องที่สามครับคือมุมภายนอกนั่นเอง การอ่านมุมภายนอกนะครับไม่ยากใช้หลักการเดียวกับมุมภายในเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอย่างไรเราก็แค่พิจารณาออกอ่าก่อนนะครับว่า ส่วนไหนคือ ภายนอกส่วนไหนคือภายใน จากรูปนักเรียนจะเห็นนะครับมีเส้นตรงสองเส้นด้วยกันคือเส้นตรงแนวนอนนะครับสองเส้นนี้ ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ แล้วก็มีเส้นตรงอีกหนึ่งเส้นนะครับคือเส้นนี้นะครับเป็นเส้น ตัดขวาง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะหาภายนอกภายในได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือบริเวณ ส่วนตรงนี้จะคือภายอะไรครับ จะคือภายในนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พิจารณาก่อนเลยครับภายในนักเรียนอาจจะเขียนด้วยดินสอก็ได้นะครับเป็นเหมือนการทดเลขเนี่ยแหละแต่เราจะได้เข้าใจด้วยนะครับเป็นในตัวว่าอันนี้คือภายใน ส่วนบริเวณตรงส่วนนี้คือภายนอกนะครับ ทั้งข้างบนและข้างล่างอ่าเห็นไหม อ่ะย้อนกลับไปนิดนึงครับ นักเรียนจะเห็นว่า บริเวณถ้าเป็นรูปแนวตั้งนะครับ ภายในภายนอกจะอยู่ซ้ายกับขวาเห็นไหมครับ แต่ถ้าหากเป็นรูปแนวนอนภายนอกจะอยู่ข้างบนกับข้างล่าง แค่นั้นเองครับ นักเรียนพยายาม หา ลักษณะมันให้เจอนะครับ มันจะง่ายในการพิจารณามากขึ้น ลำดับถัดมาครับ อย่างที่บอกว่าเนื่องจากเป็นมุมภายนอก ชื่อเขาก็เหมือนกันข้างต้นก็คือมุมภายนอกบนเส้นตัดข้างเดียวกัน เพราะฉะนั้นหลักการอ่าน จะคล้ายๆกับมุมภายในตะกี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราหามุมภายนอกได้แล้วถูกไหมครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ อ่า ต่อไปครับเราก็ดูเส้นตัดคือเส้นไหน คือเส้นนี้ อันนี้คือเส้นแกนหลัก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้นักเรียนดูบนเส้นตัดข้างเดียวกัน เพราะฉะนั้นข้างเดียวกันคือฝั่งไหนครับ ก็คือฝั่งนี้ อ่า อันนี้คือเส้นตัดนะครับ ข้างเดียวกัน อ่ะคู่ที่หนึ่งครูขออนุญาตเขียนก่อนนะครับ ก็คือเส้นนี้ และเส้นนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือข้างเดียวกัน นะครับ ถูกไหม ข้างเดียวกันของเส้นตัด เพราะนั้นนักเรียนต้องหาเส้นตัดให้เจอก่อนนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ครับเป็นเบอร์ สองและเบอร์ สี่นั่นเอง และหลังจากเบอร์สองเบอร์สี่แล้วยังเหลืออีกหนึ่งคู่นะครับตะกี้เราได้ฝั่งซ้ายไปแล้ว ต่อไปเราไปหาฝั่งขวาต่อ เพราะฉะนั้น อ่า ตะกี้ขอโทษทีครับ ตะกี้เราได้ฝั่งขวาไปแล้ว รอบนี้เรามาฝั่งซ้ายต่อ ก็คือ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็มีเป็นคู่ของเบอร์หนึ่งและเบอร์สาม เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เขียนลงไปครับ เป็นเบอร์หนึ่งและเบอร์สาม เห็นไหมครับ การอ่านมุมภายนอกไม่ได้ยากครับ ถ้านักเรียนเข้าใจในส่วนของมุมภายใน มุมภายนอก แทบจะแค่รู้จักในส่วนของว่านักเรียนต้องหาภายนอก แค่นั้นเอง โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนเนื้อหาตรงนี้ไม่ยากครับ แต่ลำดับถัดมาก็คือจะเพิ่มความยากไปนิดนึง ในส่วนของตัว โจทย์ที่มาในรูปของมุมที่ไม่มีตัวเลข อ่า หลายคนตรงนี้จะยังไม่คล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันอีกทีหนึ่ง โดยหลักการในส่วนของโจทย์ข้อนี้เหมือนเดิมครับ นักเรียนต้องหาให้ได้ก่อนอันไหนคือภายในอันไหนคือภายนอก เพราะนั้นนักเรียนหาจุดเด่นลักษณะเด่นเขาก่อนคือ ภายในจะต้องมีเส้นตรงสองเส้นถูกไหมครับ อ่า เพราะนั้นเนี่ยบริเวณตรงไหนก็คือบริเวณตรงนี้ถูกไหมครับ ที่เป็นภายในนักเรียนก็เขียนทดไปก่อนเลย จะได้ไม่สับสนนะครับ บริเวณตรงนี้คือภายใน แล้วส่วนตรงไหนคือภายนอกก็คือบริเวณ ตรงนี้นะครับ ภายนอก อ่า บริเวณตรงนี้เห็นไหมครับ จะมีสองฝั่งนะ ภายในจะมีฝั่งเดียว แต่ภายนอกจะมีสองฝั่ง อาจจำง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เขียนไปครับ ภายในและภายนอกให้เรียบร้อย พอหลังจากนักเรียนเขียนภายในภายนอกเรียบร้อยแล้วเนี่ย นักเรียนก็กลับมาดูครับ หัวข้อคือเราต้องการหาภายนอก เพราะฉะนั้นก็คือเราไม่ต้องการหาบริเวณข้างในนี้ถูกไหมครับ เราหาเฉพาะข้างนอก อ่า เราใช้แค่บริเวณตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็มาหากันพร้อมกันนะครับ ก็คือ เราต้องมาหาก่อนว่ามุมอะไรบ้าง ที่เป็นมุมภายนอก อ่า เดี๋ยวรอบนี้ครูทำการเขียนให้ดูนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับ ถ้าเป็นมุมภายนอกบนเส้นตัดข้างเดียวกันพระเอกหลักของเราก็คือตัวของเส้นตัดเราตัวนี้นะครับ อันนี้คือเส้นตัดขวาง และเส้นตัดขวางตรงนี้เราทำอย่างไร เราก็ทำการแบ่งข้างครับ แบ่งซ้ายแบ่งขวาแบ่งข้างบนแบ่งข้างล่างแค่นั้นเอง ให้นักเรียนมองเป็นอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะได้เบอร์นี้ขึ้นมา อ่า ได้เป็นมุมตรงนี้ขึ้นมา อ่า ตีขนาดมุมไว้ก่อนนะครับ เห็นไหมพอนักเรียนตีขนาดมุมแล้วมันจะง่ายขึ้นนะครับลำดับถัดมาที่นักเรียนจะกังวลมากที่สุดคือการอ่านชื่อถูกต้องไหมครับ โดยการอ่านชื่อครูบอกได้ว่าหลักการอ่านมุมเนี่ย อ่า ถ้าเป็นสามตัวนี้นะครับ สามารถอ่านได้สองแบบ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน แบบที่หนึ่งอ่านจากข้างบนมาข้างล่างครับ ก็เป็น K F M ถูกต้องไหมลากจากจุด K มา F มา M นะครับ เราก็จะเรียกเป็นมุม K F M นักเรียนก็เขียนมุมด้วยนะครับ อ่า มุม K F M แล้วถามว่าอีกตัวหนึ่งเราอ่านยังไงล่ะ อีกตัวหนึ่งเราก็อ่านเหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่าครูก็แค่อ่านย้อนไปเป็นมุม M F K แสดงว่าตรงนี้ครูสามารถตอบได้สองตัวครับ มุม M F K นักเรียนจะตอบตัวไหนก็ได้ครับ จะเป็น M F K หรือเป็น K F M ก็ได้ เพราะทั้งสองตัวนี้คือชื่อเดียวกัน เพียงแต่ว่าลักษณะการอ่านนั้นมันไปคนละทิศคนละทาง ก็เหมือนกับนักเรียนเดินไปทางซ้ายกับนักเรียนเดินไปทางขวานะครับ แต่เดินเป็นจำนวนที่เท่ากัน ถามว่าได้ระยะทางเท่ากันไหม ก็ได้เท่ากันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการเดียวกัน เพราะนั้นการทำไปทำกลับไม่มีผิดนะครับ ตรงนี้ใช้ได้ทั้งคู่ แต่หลักการคือนักเรียนต้องอ่านให้ถูกต้อง ไม่ใช่ไปอ่านเป็นมุม K M F เห็นไหมครับ ถ้ามุม K M F จะเป็นรูปไหนจะเป็นรูปนี้ มุม K M F มันจะไม่ใช่รูปของมุมนะครับ ที่เรากำหนดมา เพราะนั้นเนี่ยเวลาอ่านอ่านดีๆนะครับ อ่า โอเคครับ ณ ตรงนี้นักเรียนน่าจะพอเข้าใจแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตลบตัวหนึ่งนะครับ อ่า ลบตัวนี้ออกไปแล้วกัน โอเคครับ เรามาดูส่วนของมุมที่สองกันต่อก็คือมุมบริเวณตรงนี้ก็จะเป็น P ไป S แล้วมา U นะครับ เราก็จะเรียกเป็นมุม P S U อ่า โอเค เห็นไหมครับ หรือนักเรียนจะอ่านเป็นมุมอะไรได้ มุม U S P ก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองชื่อเหมือนกัน เอาละครับ ทีนี้เราจะได้มาแล้วถึงหนึ่งคู่ อ่า เห็นไหม ไม่ยากเลย เพราะนั้นเนี่ย ต่อไปเรามาดูตัวที่สองครับ ตัวที่สองหลักการอ่านยังคงเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า เราขอลบตรงนี้ไปก่อนนะครับ เพราะนั้นต่อมา อีกหนึ่งคู่อยู่ตรงไหนครับบนเส้นตัดข้างเดียวกัน ก็จะอยู่ตรงนี้ครับอ่าภายนอกถูกไหมครับอันนี้คือภายนอก บนเส้นตัดข้างเดียวกันนี่คือเส้นตัดเห็นไหมอ่าเนี่ยนักเรียนพยายามแยกๆทีละส่วนก่อนมันจะง่ายขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มุมภายนอกเราก็มาเริ่มไล่ครับอ่านชื่ออ่าตรงนี้ครูขออนุญาตอ่าเป็นตัวนี้ละกัน M F C อ่าแล้วแต่จะไล่นะครับเป็น M F C นักเรียนก็เขียนไปครับเป็นมุม M F C ต่อไปตัวหนึ่งมุม U S A อ่าเราก็เขียนลงไปนะครับมุม U S A เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็สามารถอ่านมุมได้โดยที่ เราใช้หลักการที่ถูกต้องนะครับหนึ่งคือแยกแบ่งก่อนว่าอันไหนคือภายในอันไหนคือภายนอกสองคือ ดูเส้นตัดครับอันไหนคือเส้นตัดแล้วนักเรียนก็ทำการแบ่งสะอ่าแบ่งฝั่งเอาว่าไหนคือข้างบนอันไหนคือข้างล่างอันไหนคือทางซ้ายอันไหนคือข้างขวานะครับตามชื่อเขาคือมุมภายนอก บนเส้นตัดข้างเดียวกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ครูคิดว่าวันนี้นักเรียนน่าจะเข้าใจมากขึ้นเยอะ กว่าตอนแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหวังว่านักเรียนจะ ทำการบ้านได้ดีขึ้น นะ โอเคนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรามาทบทวนกันก่อนนะครับ ในส่วนของตัวเนื้อหานะครับวันนี้ครูก็จะเป็นการทบทวนนะครับของ เนื้อหาทั้งหมดเลยคือเรื่องของตัวชนิด มุมนะครับที่เราจะเอาทั้งสามชนิดนี้เนี่ย มีทั้งมุมแย้ง มุมภายในบนเส้นตัดข้างเดียวกันและ มุมภายนอกบนเส้นตัดข้างเดียวกันนะครับโดยทั้งสามมุมนี้นะครับเป็นตัวที่ไว้ใช้วิเคราะห์พิจารณาในส่วนของตัวเส้นขนานนะครับ รูปแบบหนึ่งว่าเส้นขนานสองเส้นนี้เนี่ยมันขนานจริงไหม จริงหรือไม่จริงแต่ว่า ในส่วนของเนื้อหาตรงนี้จะเป็นจริงหรือไม่จริงได้เราจะต้องไปอ้างอิงเกี่ยวกับคุณสมบัติของเรื่องขนาดมุม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในวันนี้ครูจะสอนเพียงแค่เรื่องของการอ่านมุมของมุมภายนอกไว้ก่อนนะครับว่าลักษณะมุมภายนอกเป็นอย่างไรเพราะนั้นเนี่ยนักเรียนจะเข้าใจแล้วว่า ลักษณะของมุมภายนอกนั้นจะมองมาในรูปแบบอ่ารูปแบบของฝั่งเดียวกันนะครับสมมุติอ่าครูมีเส้น ตัดขวางหนึ่งเส้นแบบนี้นะครับแล้วมีเส้น ขนานอีกสองเส้นแบบนี้ลักษณะของ อ่ามุมภายนอกตรงไหนคือภายนอกครับก็คือบริเวณตรงนี้ ภายนอกบนเส้นตัดข้างเดียวกันเห็นไหมครับอันนี้คือด้านเดียวกันนั่นเองต่อมา ตัวที่สองล่ะก็คือคู่นี้ครับคู่ที่สองอ่านักเรียนเห็นไหมครับครูแบ่งสีให้เรียบร้อยแล้ว ฝั่งสีเหลืองคือฝั่งเดียวกันสีน้ำเงินคืออีกฝั่งเดียวกันนะครับอันนี้คือมุมภายนอกบนเส้นตัดข้างเดียวกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนน่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับ นักเรียนสามารถอ่าน และสามารถแยกได้ว่าอันไหนคือมุมภายนอก อันไหนคือมุมในมุมภายใน และอันไหนคือมุมแย้ง เพราะฉะนั้นสำหรับในส่วนของเนื้อหาคลิปนี้นะครับครูขอฝากภาระงานนะครับ ในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยไปฝึกฝนนะครับ เพิ่มเติมในส่วนของความรู้ที่ครูได้สอนไปในวันนี้นะครับ และเช่นเดียวกัน เนื้อหาคลิปนี้นะครับ ครูไว้ใช้สอนสำหรับในวันอังคารนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากจบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวครูจะสอนต่อเลยนะครับ ในเรื่องของเทคนิคการหาขนาดมุมโดยอาศัยหลักการอ่านของมุมภายนอกที่ครูได้สอนไปในตะกี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากให้นักเรียนนะครับทำตัวของภาระงานหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้เสร็จก่อนนะครับ ให้ครบก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาชมกันต่อในส่วนของตัว การหาขนาดของมุมนะครับ